ราศีกรกฎ การงาน ช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ต้องมีการแข่งขันแย่งชิง ต่อสู้เหน็ดเหนื่อยลำบาก มีงานเข้ามาค่อนข้างมาก มีงานหนัก แต่คุณก็ผ่านไปได้นะคะ ได้ไพ่7ไม้เท้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณมีแบบ passion มีพลังในการทำงานมากๆเลย แล้วก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง บางคนอาจจะต้องรักษาตำแหน่งไว้ หรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องทำผลงานออกมา คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ หรือ มี หัวหน้า เขาให้งานทำเพิ่มมากขึ้น เพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยงานหน่อยเอางานมาให้คุณเพิ่มขึ้น ช่วงนี้จึงทำให้คุณเนี่ยพักผ่อนน้อย นอนน้อย นอนไม่พอ 3-4 วันนี้จะนอนน้อยนอนไม่พอ พอช่วงนี้คุณมีพลังในการทำงานสูงมาก มีอะไรรับหมด ฉันทำหมด และอยากจะทำงานนี้ให้มันแบบเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ฉันทำได้ ประมาณนี้นะคะ บางคนทำงานทางออนไลน์ ค้าขายออนไลน์เปิดเพจก็ จะมีชื่อเสียง มีตัวตนทางออนไลน์นะคะ มีลูกค้าเข้ามามากขึ้น มีคนติดตามมากขึ้น จะมีโชค มีลาภจากการทำงานทางออนไลน์ หรือการทำงานที่ต้องเดินทางไปหลายๆที่ มีลูกค้าเก่ากลับมาติดต่อ มีการแบบ contact กันใหม่ หรือไปเจอแบบ community ใหม่ๆสร้าง network ใหม่ๆ อะไรต่างจังหวัด ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ค้าขายเกี่ยวกับของกินของใช้ อุดมสมบูรณ์นะคะ ค้าขายดีมีกำไร ไปได้ต่อ และให้ระวังอ้วนขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ ช่วงเดือนนี้มีโอกาสอ้วนขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎ มาดูความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ให้ระวังมีปากมีเสียงกันนะคะ ให้ระวังคำพูด บางทีผิดใจกันกับเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัวแล้วเนี่ย มันจะมองหน้ากันไม่ติดเนาะ เพราะเราต้องเจอกันทุกวัน มีไพ่เดอะมูนขึ้นมา เกิดจากความเครียด วิตกกังวล ถูกติฉิน นินทา ใส่ร้ายป้ายสี แบ่งพรรค แบ่งพวกในองค์กร อะไรแบบนี้เนาะ คือบางคนอาจจะเจอเหตุการณ์นี้มา ก็ไพ่เขาก็แนะนำว่า เราควรจะหยุด สต็อปไปเลยค่ะ สงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ลุยงานมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จของเราดีกว่า ให้เขาอิจฉาเล่น แม่หมอล้อเล่นนะคะ ทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนมีเวของตัวคุณเองอยู่ละ วิธีทางแก้ไขปัญหาในแต่ละคนนะคะ บางคนมีเกณฑ์ลงทุนเพิ่มเติมนะคะ เช่นต่อเติมบ้าน ตกแต่งวอลเปเปอร์ ย้ายมุมห้องใหม่ จัดห้องใหม่ อาจจะมีโอกาสทำบ้านให้เป็นร้านค้า เป็นการค้า ร้านกาแฟ หรือ เป็น เปิดกิฟต์ช็อปหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ ทำรั้วทาสีใหม่อะไรแบบนี้นะไพ่ The Star ขึ้น ค่อนข้างชัดเจนว่าบางคนอาจกำลังจะทำแบบนี้อยู่นะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎไม่ค่อยโดดเด่นนะคะในเดือนนี้ ส่วนมากจะนำเงินไปลงทุนซะมากกว่านะคะ บางคนก็ไปลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินบ้านตึกอาคารพาณิชย์ บางคนก็ไปลงทุนเกี่ยวกับซื้อมาขายไป การค้าขาย การต่อเติมบ้านตกแต่งบ้าน ให้เป็นร้านค้า อะไรแบบนี้นะคะ โชคลาภ โชคลาภของชาวราศีกรกฎส่วนมากจะมาจากอาหารการกินเนาะ จะได้กินของดีของอร่อยรสเลิศร้านที่มีชื่อเสียง หรือมีคนซื้อขนมอร่อยมาฝาก อาหารเจ้านี้ดังมีชื่อเสียงมาฝาก อะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นโชคลาภจากอาหารการกิน เป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีไหม มีแต่ไม่มากนะคะ เป็น Wheel of Fortune ก็ประมาณ 60-70% ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ มีเลขมงคลมาให้ 91410 นะคะ 91410 สื่อนำโชค สื่อนำโชคมาจากออนไลน์ อาจจะเปิดเข้าไปดูเว็บไซต์ หรือไปเปิดเพจเปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็น แล้วถูกใจปิ๊งเลขนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคนซื้อของมาให้ หรือมีคนมาบอกตัวเลขก็เป็นได้ค่ะ เป็นไพ่ The Key นะคะ ของอาจารย์ชัญญา เลข 28 จะเป็นรูปการยื่นหมูยื่นแมว เหมือนมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ถึงที่อะค่ะ ความรัก ความรักนิ่งเงียบสงบเลยค่ะ บางคนก็สนใจแต่หน้าที่การงาน ไม่ได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในเดือนนี้ บางคนผิดหวังโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็คิดเยอะคิดมากคิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆ มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เรายังปล่อยวางไม่ได้เนาะ ก็ยังไม่อยากที่จะมีใครใหม่นะคะ บางคนพักฟื้นสภาพร่างกายและจิตใจ บางคนอยากมีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอพักไว้ก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีในตอนนี้ ดูไพ่ Wisdom ว่าเขาจะแนะนำแนวทางให้กับชาวราศีกรกฎยังไงนะคะ ได้ไพ่หยิน หยินคือพลังงานผู้หญิงเป็นพลังงานที่ค่อนข้างช้าและเป็นพลังงานที่แบบไม่มีความกระตือรือร้นสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ ไพ่เขาก็แนะนำบอกว่า ให้ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งทำก่อน เริ่มก่อนบ้างก็ได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรอคอยบ้าง ให้ผู้อื่น ให้คนอื่นเป็นผู้นำบ้าง แล้วเราเป็นผู้ตามบ้าง เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นและออกมาดี เราควรจะทำให้มันสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือความรัก ก็ให้แฟนเราเป็นผู้นำดูบ้าง เราอย่าไปควบคุมทุกอย่างทีเดียว การงานระหว่างเจ้านายกับลูกน้องเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นอิสระในการทำงานของลูกจ้าง ลูกน้องบ้าง เผื่อเขาจะมีไอเดียอะไรดีกว่า เผื่อบางทีเขาจะเสนออะไรให้เราแบบมีไอเดียดีๆเพิ่มขึ้นในการทำงานต่อไป อะไรแบบนี้นะคะ การเงินก็ปล่อยให้คนอื่นโชว์ฝีมือในการหาบ้าง แสดงความคิดเห็นบ้าง ให้เราเป็นผู้ตามบ้าง ยอมให้ผู้อื่นนำไปก่อน เพื่อให้คนอื่นมีพลังมีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น มาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าพระองค์จะแนะนำอะไร อยากสื่อสารอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง ใบแรก cultivation ใบที่2 generosity ใบที่3 personal transformation นะคะ ใบแรกเขากล่าวถึงไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ช่วงนี้ให้คุณฝึกฝนอย่างขมักเขม้นด้วยอารมณ์ดีจิตใจเบิกบาน การฝึกฝนประจำบ่อยๆ จะทำให้คุณแบบเก่งขึ้น Generosity ใบที่2 พระองค์บอกว่าให้คุณเมตตาต่อผู้คนทั่วไปบ้าง ให้ช่วยเหลือ ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำบุญทำทานบ้างนะคะ ใบที่3 personal transformation ก็คือสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองยังไม่ดีพอ ยังไม่พร้อม หรือว่าอยากจะปรับปรุงอะไรในตัวเองให้เปลี่ยนแปลงค่ะ ให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้น เช่น การทำงาน การหาเงิน หรือการเข้าสังคม การคบหาใครใหม่ๆ เราควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในที่เป็นข้อเสียของเราอะค่ะ เพื่อให้มีความสัมพันธ์กับผู้คนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มาดูไพ่ Oracle Love นะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่มีครอบครัวหรือมีคู่แล้วเนาะ เขาบอกว่าให้ขอบคุณกับความรักในครั้งนี้ ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับกับสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณสนุกสนานไปกับชีวิต อย่าไปเครียดวิตกกังวลให้ตัดพลังลบออกนะคะ ความรักมันจะสดใสเบิกบานร่าเริง แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น แน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนใครที่ยังมีความรักที่ยังเป็น toxic อยู่นะคะ เขาบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายตรงข้ามจะทำให้เป็นบาดแผลในใจ แล้วก็เป็น toxic ในความรักได้ ความรักคือการยอมรับข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกัน เขาบอกให้เราอะเปิดใจแล้วก็ลองดูข้อเสียของตัวเอง ข้อดีของตัวเอง แล้วก็ของฝ่ายตรงข้ามของแฟนของเราด้วยอะค่ะ ว่าเรารับได้ไหมต้องปรับจูนกันนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หมอบิวให้กำลังใจขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ